หลอกคุณพ่อไปแล้วนะครับ ว่าจะไปทำงานคนเดียวนะครับไหนได้นะครับวิ่งวนกลับไปมารับพี่บัวมาจนได้นะครับต้องเดินชมนกชมไม้นะครับทั้งสองพี่น้องนะครับเราต้องได้เดินชมนกชมไม้ไปด้วยกันอย่างนี้นะครับก็ถึงจะยอมนะครับพี่บัวสุดหล่อของเรานะครับแต่มุดประตูนี้มาได้หรือเปล่านะครับเนี่ยนะครับประตูต่ำๆนี้นะครับไอ้ขี้ดื้อเราจะเตะบอลนะครับดูเตะเองเลยนะครับดูนะครับ เฮ้ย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  เฮ้ย เลี้ยงไปแล้วนะครับ ดูเลี้ยงบอลนะครับ ดูเลี้ยงบอลนะครับเลี้ยงไปเองนะครับเล่นไปด้วยกินไปด้วยนะครับเชียร์เชียร์เอ้ย เลี้ยงเองนะครับ เลี้ยงเองเลี้ยงเองไปแล้ว ไอ้อุ้ยเตะเองด้วยนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่ต่อจากพักต่อจาก อี พี สองนะครับ ได้หลอกคุณพ่อไปแล้วนะครับว่าจะกลับ ว่าจะไปทำงานคนเดียวนะครับ ที่ไหนได้นะครับวิ่งวนกลับไปมารับพี่บัวมาจนได้นะครับ รับพี่บัวมาทีนี้เจอเพื่อนนะครับนี่นะครับ โอ้เจอเพื่อนเลยเจอเพื่อนเยอะเลยนะครับ เพื่อนรักต่างสายพันธุ์นะครับ นี่นะครับ มารับ น้องสาวก็ไปรับพี่ชายมานะครับ คุณพ่อก็นึกว่า ตอนแรกคุณพ่อนึกว่าเขาจะ ไปทำงานคนเดียวนะครับ เนี่ยนะครับที่ไหนได้ วิ่งวนกลับไปกลับมามารับพี่บัวไปด้วยนะครับให้พี่บัวไปไปเป็นเพื่อนนะครับ คุณพ่อก็ต้องยอมตามใจนะครับ กลับมาให้ พาน้องพลอยกลับมารับพี่บัวนะครับ เนี่ยนะครับตัวตัวละตัวไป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 กินนู่นไป ไปเยอะไป นี่นะครับ เออเดินนำหน้าพี่บัว ใหญ่เลยนะครับ นี่นะ เมื่อกี้วิ่งวนนะครับ ผมวิ่งวนอยู่ตรงนี้ ไม่รู้ว่ากี่รอบนะครับกว่าจะได้ไปถึง คุณพ่อคิดว่า ลูกสาวของเรา จะไปทำงานเองได้นะครับที่ไหนได้นะครับต้องพึ่งพี่บัวนะครับ ต้องให้พี่บัวเดินไปเป็นเพื่อนนะครับ ไปไปไปลูกไปเยอะเยอะเยอะบัวมา มาแล้วมามามา มาไปไป เนี่ยนะครับ ต้องให้พี่บัวสุดหล่อพี่ชายสุดหล่อเดินไปเป็นเพื่อนนะครับ เจ้าขี้ดื้อของเราหายไปไหนแล้วครับโอ้อยู่ฝั่งนู้นนะครับ นี่ต้องเดินชมนกชมไม้นะครับทั้งสองพี่น้องนะครับ เราต้องได้เดินชมนกชมไม้ไปด้วยกันอย่างนี้นะครับก็ถึงจะยอมนะครับ ถ้าเขาไม่ได้เดินชมนกชมไม้อย่างนี้นะครับเขาคงจะ ไม่ยอมนะครับ เราเดินชมนกชมไม้ได้กินหญ้ากินอะไรไปข้างทางด้วยอย่างนี้นะครับก็ถึงจะชอบ มามามาลูกมาไปไป ไปไป เนี่ยต้องให้พี่ชายตามใจคุณพ่อตามใจนะครับถึงจะ ได้ยอมเดินไปได้นะครับแต่ถ้าให้ไปคนเดียวนะครับโอ้โหงงเงอยู่นั่นนะครับ ขี้ดื้อ นี่ครับ อ่ะพี่บัวทำอะไรลูก โอ้โห ขอถูก่อนนะพ่อ ให้พี่บัวถูต้นไม้ก่อนนะครับพี่บัวน่าจะคันนะครับ ได้พี่บัวได้ถูต้นไม้ก่อนนะครับ พี่บัวของเราคงจะคันนะครับ โอ้ ได้เวลาขัดขี้ไข่แล้ว ดูนะครับ เอาแล้วนะครับ ลูกสาวของเราก็ยืนนิ่งอยู่นู่นนะครับ ลูกชายของเราก็ เดี๋ยวขอขัดขี้ไข่ก่อนนะพ่อ ขัดไปด้วยกินไปด้วยนะครับ เนี่ยนะครับ โอ้โหถูไม่ถูก้นด้วยนะครับนิดหน่อย ถอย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 มามาบัวมาเยอะเยอะ มาลูกปลาปลาเยอะถอยมา มามาเดี๋ยวนะ มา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  เนี่ยนะครับ มาเยอะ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  มามาก่อนหน้ามาหัวลอกอีก ไปแล้ว เดี๋ยวเดินมานะครับ โอ้ยมวยเรียนนะมวยมา มวย ฮะ เนี่ยขี้ดื้อของเราก็นำหน้านะครับ ลูกชายชายของเราก็เดินตามหลังนะครับ ต้องได้เดินไปด้วยกันอย่างนี้นะครับถึงจะยอมนะครับ ไม่งั้นไม่ยอมนะครับ เนี่ยนะครับ ให้ไปด้วยกันนี้นะครับ ลูกสาวนะครับ ไหนตัวเจ้าขี้ดื้อ โอ้โหโอ้ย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  ดูนะครับเจออะไร พอได้พี่บัวมาเดินเป็นเพื่อนได้เดินเปี้ยวเลยนะครับรู้สึกว่าสบายตัวนะครับ แต่พอให้เดินคนเดียวนะครับมีงงแงนะครับ เยอะเยอะเยอะไปพี่บัวฝั่งนี้เลย อุ้ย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  นะครับ ไปลงไปไป นี่นะครับมาส่งน้องนะครับเยอะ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  มาดูน้องสาวขี้ดื้อ กับพี่ชายติ้งตองนะครับ เดินไปแล้วนะครับ ไอคลิปนี้อาจจะดูไม่ค่อย กว้างเท่าไหร่อาจจะเห็นน้องพลอยไม่ค่อยเต็มที่นะครับ ดูคุณพ่อเดินข้างพี่บัวนะครับ เดินข้างลูกสาวลูกชายของเรานะครับพลอยละพลอย นี่นะครับ เจ้าขี้ดื้อของเรานะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า นาทีระทึกนะครับตรงนี้เป็นนาทีระทึกเรามาลุ้นกันว่า พี่บัวสุดหล่อของเรานะครับ จะมุดประตูนี้มาได้หรือเปล่านะครับ เนี่ยนะครับประตูต่ำๆนี้นะครับมาดูความสามารถมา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  เอาพลอยมาจะขวางพี่บัวไหมลูก มามา มาใหญ่ นี่นะครับมาดูความสามารถของพี่บัวนะครับข้ามประตูนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับประตูต่ำๆนะครับพี่บัวสามารถลอดมาได้นะครับ ฉลาดเหมือนกันนะเราเนี่ย สมคำล่ำลือนะครับฉลาดฉลาดทั้งสองนะครับทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะครับ ตอนนี้เรามาถึง หลังลานแสดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวชมนกชมไม้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูพี่บัวของเราทำอะไรได้บ้างนะครับ ในลานแสดงนะครับ นี่นะครับ ลูกชายลูกสาวของเรานะครับ เอา เอาพี่บัวทำมาโชว์กันแล้วลูก พอที่จะแสดงได้ไหมลูกโอ้ยโอ้ยดูไอ้ขี้ดื้อของเราทำอะไรนะครับ โอ้ย ไอ้ขี้ดื้อเราจะเตะบอลนะครับมาดูเตะเองเลยนะครับดูนะครับ เฮ้ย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  เอ้ย เลี้ยงไปแล้วนะครับ ดูเลี้ยงบอลนะครับ เอ้ยดูเลี้ยงบอลนะครับเลี้ยงไปเองนะครับ ดูนะครับดูเลี้ยงเองนะครับ อย่าเตะบอลให้พี่อยากเล่นบอลลูกบอลกับพี่บัวนะครับ ดูนะครับโอ้โห ดูนะครับ เอาแล้ว เอา เนี่ยนะครับ เอาแล้วเอา เอา เนี่ยนะครับลูกสาวของเราอยากเล่นบอลกับพี่บัวนะครับพี่บัวไม่เล่นด้วยนะครับบัวเก็บมา เก็บลูกบอลแล้วลูกเก็บมาเออเก็บ เก็บลูกบอลก่อนเออเก็บเออเก็บเก็บมาเก็บ นี่นะครับพี่บัวก็เล่นเป็นเหมือนกันนะครับมา เก็บบนสูง บนสูงอึ๊บ โยนลูกโยนโยนเป็นไหมลูกปะ ปะ ปะปึ๊บปะเออปะ ปะ มามามาลูกมา พี่บัวถือลูกบอลหนีน้องพลอยแล้วนะครับ เตะไม่เป็นถือเองก็ได้ พี่บัวบอกว่าพี่บัวเตะไม่เป็นพี่บัวขออุ้มแล้วกัน ดูลูกสาวนะครับ โอ้โยนทิ้งแล้วนะครับ เออเออเออทำลูกสาวเราทำอะไร เฮ้ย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  ถิ่นของหนูหนูจะทำอะไรก็ได้นะครับเรียกว่าถิ่นถึงถิ่นเหมือนมาดูนะทำอะไรครับ เล่นลูกบอลแล้วนะครับ ดูนะครับดูนะครับ ดูนะครับดูนะครับมามาละมามา เออเออ เอา เดี๋ยวมาดูมาดูลูกสาวของเราทำอะไรนะครับ เออเออเออก็ได้เฮ้ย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  มันจะเตะบอลนะครับ เตะเองครับอันนี้เตะเองนะครับเล่นเองนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  อืม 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 นี่นะครับ อยากเล่นนะครับอยากเล่น อยากเล่นอ่ะเล่นลูกนี้ลูก เอาบัว เอาเอา เอา อันนี้ดูน้องพลอยน้องพลอยเล่นนะ ดูลูกสาวของเรานะครับอึ๊บอึ๊บทำเลย อึ๊บ เอาเตะไปไหมลูกเตะก่อนเลยเตะเป็นไหม ดูค่อยๆเคลียร์นะครับ ดูค่อยๆเคลียร์นะครับ ดูนะครับ ค่อยๆเลี้ยงนะครับ เล่นไปด้วยกินไปด้วยนะครับดูดูดูนะครับ ดูนะครับ ดูดู ดู ดูดูขาหน้าค่อยๆเคลียร์นะครับติ๊ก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  เคลียร์เอ้ย เลี้ยงเองเลยครับ เลี้ยงเองเลี้ยงเองไปแล้ว ไอ้อุ้ยเตะเองด้วยนะครับ เก็บมาลูกไปไปเก็บมาเลยลูกไปเก็บมาเร็ว เออเก็บมาเก็บมาดูดูนะครับ ดูเลยเก็บเก็บมาลูกเก็บลูกบอลมาเลยลูกเออเก็บมาเล่นนี่เร็ว นี่นะครับ ถ้าเก็บมาเร็วเก็บมาเร็วเอ้ยอึ๊บ เอออู้เตะเองเลยนะครับ เอาเก็บมาเร็วไปเก็บมาเร็วลูกเก็บมาเร็ว เดี๋ยวเราจะพักความน่ารักของเด็กๆไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากพี่พี เอฟ ซี ครอบครัวน้องบ่อพลอยทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์ เพื่อหนึ่งกำลังใจให้ครอบครัวของเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเอาพี่บัวบ๊ายบายก่อนเลยบนสูงบนบ๊ายบายบนสูงบ๊ายบายก่อนเลยลูกบ๊ายบายเอาบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนเลยลูกบ๊ายบายเร็ว ครับ